หลังจากที่ไปตะเบงเสียงร้องเรียกฝนนะคะ ฝนก็สาดซัดมาแม่ก็ต้องไปปิดหน้าต่างให้ สุดท้ายก็ต้องเดือดร้อนมาเล่นกับแม่ต่อเนี่ยแหละค่ะ ของเล่นแมวจากร้าน 20 นะคะ เล่นแย่งกัน2ตัว 2สีพี่น้องส่วนหมากสุกอยู่ในเปลค่ะ ถ้าเวลาปิดหน้าต่างเนี่ยฝ้ายจะมีปัญหามากที่สุดเพราะว่าไม่เห็น คือไม่ได้ชมวิวนะคะ ก็จะมีปัญหาไวๆต่างกับหมากสุกหมากสุกคือถ้าเข้ากรงเข้าเปลแล้ว หลับก็คือหลับอะไรจะเกิดขึ้นก็คือไม่สนไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ต่างจากพี่ฝ้ายที่คือแบบว่า ถ้าฝนตกก็ต้องเปิดให้ฝนสาดจนรู้ว่าฝนสาดตรงนั้นแม่ถึงต้องปิด แต่ถ้าปิดโดยที่ตัวเองยังไม่เปียกน้ำนี่คือมีปัญหาทันทีค่ะ นั่งมองแล้วนะคะ คือฝนมันจะเข้าสองด้านนะคะ ถ้าไม่สาดทางด้านพัดลมไอเย็นก็จะสาดทางด้านกรงแมวอะค่ะ คือวันนี้ฝนมาด้านนี้ แต่ว่าด้านกรงแมวก็ยังปลอดภัยอยู่ จริงๆอยากจะให้ได้ยินเสียงในคลิปมากๆนะคะ แต่ทีนี้บ้านมันติดถนน บางทีก็มีเสียงเพลงมั่ง เสียงรถมั่ง อย่างตอนที่กำลังอัดคลิปเสียงอยู่เนี่ยก็มีรถแทรกมานะคะ แต่ทีนี้คือไอ้คันจะกดหยุดก็เดี๋ยวเนื้อหาไม่ต่อเนื่องค่ะ เล่นกัน2ตัวพี่น้องนะคะ มีคนถามมาเหมือนกันว่าทำไมแม่ไม่ให้เห็นหน้าตัวเองเล่นกับแมวบ้าง มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติ คือเหลือหน้าไว้ให้คนเคารพมั่งนิดนึงอะเนาะ จริงๆแม่มีช่อง TikTok อีกช่องนึงนะคะ อันนี้ขอนอกเรื่องไม่ตรงกับคลิปเนาะ คลิปทุกคนก็ดูไปแล้วกันแม่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ก็คือมันจะมี กลุ่มไลน์ที่เพื่อนคบกันตั้งแต่สมัยมัธยมอะนะคะ ก็จะยังคุยกันอยู่ เพื่อนก็จะแคปมา พวกเธอเห็นคนสวย TikTok ไหม ก็คือจะเป็นเพื่อนอีกคนนึง ส่วนของแม่นี่คือถ้าเวลาแคปหน้าจอมาทีไรคือไลน์ห้องแตกกระจาย เพื่อนจะบอกว่าเห็นผีบ้า TikTok ไหม อีกคนก็บอกว่ามันเคยเรียนกับเราป้าไอ้คนเนี้ย อีกคนนึงก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมเหมือนกับเคยคุ้นๆนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้จักแล้ว อีกคนก็บอกว่าทำไมตอนเรียนมันแบบว่าคีปลุกจังเลย แม่ก็เลยบอกว่าตอนนั้นมีไม้เรียวแม่ของตัวเองควบคุมอยู่ ตอนนี้คุณแม่ไปแล้วเป็นตัวเองได้เต็มที่ แต่อันนั้นก็ไม่เห็นหน้านะคะ จะเป็นคลิปทำกับข้าว เพื่อนก็ตั้งชื่อช่องให้บอกว่าช่องอร่อยถูกปากถูกใจหลักอนามัยไม่ถูกต้อง อีกคนก็บอกว่าอะไรนะ ทำกับข้าวยังไงให้ได้ยาระบาย ก็คือในคลิปแต่ละคลิปสูตรอาหารนี่คือไม่เคยเสถียรนะคะ คือกินไปชิมไป พอกินเสร็จทันใดไตหายไปข้างนึงเลยทีเดียวประมาณนั้นน่ะนะคะ พี่ฝ้ายเล่นสนุกสนานเลย เวลานี้ก็น่ารักน่ารักนะคะ เวลาที่ไม่ก่อกวนเพื่อน เล่นสักพักก็เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ หนูแมวก็ไปซุ่มอยู่อีกมุมสายตูดดุกดิกดุกดิก ส่วนหมากสุกเหรอคะ นอนไม่รู้ไม่ชี้โดนเปลดูดวิญญาณไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่เล่นจนเหนื่อยนะคะ ก็เลยโยนไม้ให้จะให้คาบไปเล่นก็ไม่คาบแล้วค่ะ นั่งมองสักพักหนึ่งประมาณว่าจะมีใครมาเล่นกับพี่ฝ้ายไหมนะ จะมีใครมาเล่นกับฝ้ายไหมนะ ทุกคนคะ การถ่ายคลิปไม่ไอ้นี่นะ ไม่สวย ยอมรับว่าไม่มีฝีมือจริงๆอ่ะ ก็คือได้แค่นี้ แต่เห็นหลายๆช่องบางทีเขามีคนช่วยถ่ายนะ แต่นี่คือแม่ถ่ายคนเดียวนานๆทีลูกสาวจะช่วยถ่ายให้ ซึ่งเขาก็ไม่ว่าง เขาก็ไม่สะดวกอะนะคะ แม่ก็สภาพภาพที่ถ่ายออกมาก็เลยได้ประมาณนี้แหละค่ะ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเนาะ สูงวัยมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ น่ารักมากมายแค่ไหนล่ะคะ ลูกชายแม่ คิ้วก็ยังม่วงๆอยู่นะคะ มาแล้วค่ะ มีแมว แมวเทศบาล กินทุกอย่างที่ขวางหน้า กินทุกอย่างที่มันเหลือต่อจากชาวบ้านนะคะ แต่น้องก็ ถึงจะคอสั้น แต่ว่าน้องก็ยังเล่นอะไรได้ปกตินะ แมวที่อื่นเขาจะเป็นสลิด short hair ใช่ป่ะคะ บ้านนี้จะเป็นสลิด short neck คือคอสั้นไปเลย แมวไม่มีคอ อาหมากสุดก็นอนมองนะคะ คือเหมือนกับว่าได้ยินเสียงเขาเล่นก็คือตอนนี้เริ่มนอนอิ่มแล้วก็ลงมา ส่วนขานี้เหรอคะ ก็เล่นไปง่วงไปเนี่ยค่ะ เริ่มหมดสภาพแล้วกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้แม่เอา ปลาอะไรอะ ทูน่าในน้ำแร่กระป๋องอะ มาใส่กับอกไก่ต้มแล้วก็ฉีกๆคลุกให้กิน ตอนแรกนึกว่าจะไม่กินแต่สุดท้ายก็กินกันเกลี้ยงอะค่ะ กินกัน ก็ถือว่าหมดกระป๋องอยู่นะคะ แต่ว่า กลางวันจะให้เป็นอาหารเม็ดเป็นหลัก กลางคืนถึงจะเป็นอาหารที่ทำเองแบบนี้ค่ะ เล่นเหนื่อยแล้วก็เตรียมหาเรื่องคนอื่นต่อนะคะ ชีวิตของฝ้ายงานก่อกวนคืองานหลักค่ะ
ตะกี้จะไปแหย่หมากสุกนะคะ เลยโดนฟอกกี้แม่ มันก็วกกลับมาจะมาไฟกับแม่ทันทีค่ะ แม่เลยบอกว่าเอาสิ สุดท้ายคือโดนฟอกกี้ไปอีกกลุ่มนึงนะคะ ก็เลยกระโดดกลับไป เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ คืออยากเล่นกับคนอื่นนะ แต่ว่าเล่นไม่เป็น คือแบบเล่นแรงๆ เนี่ยขึ้นไปชมวิวแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ไปแง้มหน้าต่างให้นิดนึง สุดท้ายก็วกกลับมาแหย่น้องอีกเหมือนเดิม คือสังเกตถ้าเวลาพี่ฝ้ายมันจะก่อกวนให้สังเกตเลยว่ามันจะอยู่นิ่งๆ ตั้งท่าก่อน ทีนี้ก็ดูเลยว่าสายตาพุ่งที่ไหน ซึ่งก็พุ่งมาที่มี่แหมวเนี่ยแหละค่ะ ถามว่าโดนแม่ไหมก็โดนทุกครั้งล่ะค่ะ ฟอกกี้นี่คือเติมตลอดเวลาวันละขวดแล้วก็หมดทุกวันเติมใหม่ทุกวัน
บ้านติดถนนนะคะ มันจะมีเสียงรถเสียงอะไรแทรกมาตลอด บางทีอยากจะอัดคลิปเรียวหรือว่าไลฟ์สดมันก็มีเสียงแทรกมาก็ทำไม่ได้ ขณะที่ตอนที่อัดคลิปนี้ก็ยังมีแทรกมานะคะ เคยคิดที่จะทำเป็นห้องทึบ แต่ก็ติดตรงพี่ฝ้ายเป็นแมวชอบชมวิวแมวอยากรู้อยากเห็นเนี่ยแหละค่ะ เป็นไงล่ะคะ แหย่ตัวโน้นที แหย่ตัวนี้ที สุดท้ายก็กลับไปกินเพิ่มพลัง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ขอบคุณค่ะ